สนับสนุนโดยดอนเมืองโทเวย์ขับขี่ปลอดภัยเคารพวินัยจราจร ยางรถยนต์ดีสโตนทะยานมาแล้วทั่วโลก
ท่านผู้ชมครับวันนี้เป็นวันที่ 3 ของพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกครับ
ครับผมวันนี้เป็นส่วนของพิธีเชิญพระอัฐิกลับไปยังวัดบวรนิเวศวิหารนะครับก่อนจะเปิดให้ประชาชนทั่วไปได้สักการะกันในวันพรุ่งนี้ครับ
กิติยาภาและพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริ
วันนี้พระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกวันที่ 3 นั้นเวลาประมาณ 7 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ในการเก็บพระอัฐิสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกประดิษฐานในพระเจดีย์ศิลาพร้อมถวายพัดรองที่ระลึกงานพระเมรุประเคนสำรับภัตตาหารและถวายตู้สังเค็งแด่พระสงฆ์สามหาบณพระเมรุวัดเทพศิรินทราวาส
ราชกุมารี
ต่อมาเจ้าพนักงานภูษามาลาเชิญพระเจดีย์ศิลาบรรจุพระอัฐิและพระอบพระสรีรางคารขึ้นรถยนต์พระประเทียบไปประดิษฐานณตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศวิหาร ก่อนจะเปิดให้ประชาชนทั่วไปถวายสักการะพระอัฐิในวันพรุ่งนี้ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ขณะที่พระสักยวงศ์วิสุทธิ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหารแถลงว่าในวันเสาร์ที่ 19 ธันวาคมนี้จะเปิดให้ประชาชนเข้าสักการะพระอัฐิในช่วงเช้าเท่านั้น เนื่องจากเวลา 16:30 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตย์ เสด็จไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ในพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลพระอัฐิแล้วเชิญพระอัฐิขึ้นประดิษฐานณตำหนักเดิมวัดบวรนิเวศวิหารนอกจากนี้ในวันอาทิตย์ที่ 20 ธันวาคมนี้เวลา 10:30 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตย์เสด็จไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ในการเชิญพระอบพระสรีรางคารไปบรรจุยังพระวิหารเก๋ง ด้านพระสักยวงศ์วิสุทธิ์กล่าวว่าหลังจากนี้ประชาชนสามารถมาสักการะพระสรีรางคารที่วิหารเก๋งได้ทุกวันส่วนพระอัฐิจะเปิดให้ประชาชนสักการะในคราวที่เชิญพระอัฐิมาบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานที่พระอุโบสถทุกวันที่ 2 สิงหาคมของทุกปีซึ่งเป็นวันทำบุญอดีตเจ้าอาวาสและวันที่ 24 ตุลาคมซึ่งเป็นวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์ของสมเด็จพระสังฆราช นอกจากนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระบรมราชานุญาตให้แบ่งพระอัฐิไปประดิษฐานที่วัดเทวสังฆรารามจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งเป็นวัดที่สมเด็จพระสังฆราชทรงบรรพชาและอุปสมบท และวัดญาณสังวรารามจังหวัดชลบุรีซึ่งเป็นวัดที่พระองค์ทรงสร้างไว้ เชื่อว่าวันศุกร์นี้นะครับน่าจะมีประชาชนหลั่งไหลไปที่วัดบวรนิเวศวิหารเยอะนะครับดังนั้นใครจะผ่านไปผ่านมาแถวนั้นต้องวางแผนการเดินทางดีๆนะครับ
ครับที่ผ่านมาฝ่ายความมั่นคงมีความเชื่อตลอดนะครับว่าโรงเรียนสอนศาสนาหรือปอเนาะหลายแห่ง ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ถูกใช้เป็นที่ฝึกอาวุธให้กับกลุ่มก่อความไม่สงบ แต่วันอังคารที่ผ่านมาเป็นครั้งแรกครับที่ปอเนาะในจังหวัดปัตตานีถูกยึดด้วยเหตุผลดังกล่าวภายใต้กฎหมายฟอกเงิน โรงเรียนยิฮัดวิทยาหรือปอเนาะยิฮัดตั้งอยู่ที่หมู่ 4 ตำบลตะโละกาโปอำเภอยะหลิ่งจังหวัดปัตตานีตกเป็นเป้าของการสอบสวนของฝ่ายความมั่นคงหลังจากมีหลักฐานว่าถูกใช้เป็นที่ฝึกนักรบกลุ่ม BRN และอดีตครูใหญ่ของโรงเรียนแห่งนี้ถูกจับในข้อหาก่อการร้ายและแบ่งแยกดินแดน โรงเรียนยิฮัดวิทยาถูกปิดตายและกลายเป็นสภาพเพียงอาคารไม้เก่าๆที่ถูกทิ้งร้าง ตั้งแต่ถูกเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงปิดล้อมตรวจค้นในเดือนพฤษภาคม 2548 เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาศาลแพ่งมีคำพิพากษาให้ที่ดินซึ่งเป็นที่ตั้งของปอนอยิฮัดตกเป็นของแผ่นดินตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินเนื่องจากเป็นทรัพย์สินที่สนับสนุนการก่อการร้ายหลักฐานสำคัญคือคำสารภาพของผู้ต้องหาในคดีก่อความไม่สงบที่ยอมรับว่าผ่านการฝึกการใช้อาวุธที่โรงเรียนยิฮัดวิทยา หนังสือรับรองการทำประโยชน์บนที่ดินซึ่งเป็นที่ตั้งของโรงเรียนแห่งนี้เป็นของนายดุลเลาะแวมานออดีตครูใหญ่ของโรงเรียนกับพวกซึ่งถูกสั่งฟ้องในคดีก่อการร้ายและกบฏแบ่งแยกดินแดนอย่างน้อย2คดี ที่ดินดังกล่าวมีพื้นที่ประมาณ14ไร่ราคาประเมิน 590,000 บาทแหล่งข่าวความมั่นคงยืนยันว่าโรงเรียนดังกล่าวเป็นหนึ่งในหลายโรงเรียนที่กลุ่มก่อความไม่สงบใช้ในการฝึกอาวุธ และนี่เป็นครั้งแรกที่มีการใช้กฎหมายฟอกเงินยึดทรัพย์สินที่ใช้ในการก่อความไม่สงบในภาคใต้ เจ้าของทรัพย์สินดังกล่าวมีเวลา30วันในการอุทธรณ์คำพิพากษา นายบัญญาณ แวมานอลูกชายของอดีตครูใหญ่โรงเรียนแห่งนี้ยอมรับว่ายังไม่เข้าใจเหตุผลที่ใช้ในการยึดโรงเรียนแห่งนี้ นายดุลลอกกล่าวว่า ในความรู้สึกลึกๆยังรับไม่ค่อยได้กับคำสั่งศาลเพราะที่ดินผืนนี้เป็นบ้านเกิด
ถ้าเกิดว่าวันหนึ่ง ทางครอบครัว โดนยึดที่ดินไป ก็ยังคิดอยู่2 วันแล้วไม่ได้นอน คิดอยู่ว่าหลังจากนี้ผมจะไปอยู่ที่ไหน ซึ่งผมก็มีแม่ยายโทรมาร้องไห้ กินข้าวไปร้องไห้ไปให้กลับไปอยู่ที่บ้านแม่ยายแกให้กลับไปอยู่ที่บ้านแต่ผมว่าผมจะทิ้งครอบครัวไม่ได้ผมว่าผมเกิดมาที่นี่
ขณะที่นายสมาแอสะอะอดีตสมาชิกของขบวนการพูโลซึ่งไปเยี่ยมครอบครัวของนายดุลเลาะ มองว่าเรื่องนี้ไม่เป็นธรรมกับครอบครัวนี้ และเนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงของการพูดคุยสันติสุขจึงเรียกร้องให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมช่วยดูแลกรณีนี้ด้วย ถึงแม้นายแดเนียล รัสเซลผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐจะแสดงความเข้าใจสถานการณ์ทางการเมืองของประเทศไทยแต่ก็ย้ำนะครับว่าความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับสหรัฐก็ยังไม่สามารถที่จะกลับไปสู่ความเป็นปกติได้ตราบใดที่ประเทศไทยยังไม่เป็นประชาธิปไตย
ถ้าดูจากการหารือนะครับภาพข่าวที่ออกมาต้องบอกว่าไทยสหรัฐนั้นหารือกันอย่างราบรื่นครับแต่ถ้าเกิดว่าไปดูท่าทีการแถลงหลังจากที่มีการหารือกันก็คงจะเป็นเรื่องเดิมๆนะครับไม่ต้องเดากันว่าสหรัฐกังวลอะไรบ้างกับการเมืองไทยครับ การเข้าหารือกับนายดอนปรมัตถ์วินัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของนายแดเนียล รัสเซลผู้ช่วยรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐซึ่งดูแลกิจการภูมิภาคเอเชียตะวันออกและแปซิฟิกในวันนี้ ฝ่ายสหรัฐยังย้ำท่าทีที่ต้องการเห็นไทยประสบความสำเร็จในการปฏิรูปประเทศทุกๆด้านเพื่อกลับมามีความเข้มแข็งและเป็นตัวอย่างให้กับชาติอื่นๆในภูมิภาคนี้เช่นที่เคยเป็นมา นอกจากนี้นายรัสเซลยังแสดงความกังวลเรื่องสิทธิการแสดงออกของคนไทยว่ารัฐบาลต้องให้ประชาชนสามารถมีสิทธิแสดงความเห็นได้อย่างเต็มที่ตามหลักสิทธิมนุษยชนสากลซึ่งเป็นการแสดงออกขั้นพื้นฐาน บทสรุปจากการเยือนประเทศไทยของนายแดเนียลครั้งนี้ แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับสหรัฐที่ยังคงมีแบบต่อเนื่องอย่างไม่สะดุด ทั้งนี้ผลการหารือยุทธศาสตร์ไทยสหรัฐครั้งที่ 5 ซึ่งมีขึ้นในวันที่ 16 ธันวาคมเป็นสิ่งยืนยันครับว่าสหรัฐยังคงมีความมุ่งมั่นสานต่อความร่วมมือกับไทยทุกด้านเพื่อประโยชน์ของไทยกับสหรัฐ โดยเป็นความร่วมมือระดับเจ้าหน้าที่แต่ไม่ใช่ความร่วมมือระดับรัฐบาล ส่วนข้อริเริ่มการหารือใหม่ๆยังไม่เกิดขึ้นจนกว่าไทยจะฟื้นฟูประชาธิปไตยได้สำเร็จเรียบร้อยว่าสหรัฐจะไม่อาจร่วมมือใดๆกับรัฐบาลของประเทศซึ่งยึดอำนาจบริหารด้วยการรัฐประหาร นอกจากนี้ท่าทีผู้ช่วยรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐที่ตอบคำถามกับสื่อมวลชนในระหว่างการเยือนไทยก็ทำให้เชื่อมั่นได้ว่าสหรัฐยังคงมีคำถามต่อไทยเรื่องการดำเนินภายใต้หลักประชาธิปไตยและหลักสิทธิมนุษยชน ดังที่นายรัสเซลกล่าวไว้ระหว่างแถลงผลการหารือยุทธศาสตร์ไทยสหรัฐว่าภายใต้กฎหมายของสหรัฐนั้นได้กำหนดถึงขอบเขตที่สหรัฐจะสามารถจัดลำดับความสัมพันธ์ให้แต่ละประเทศซึ่งความร่วมมือต่างๆจะกลับมาได้ก็ต่อเมื่อไทยมีรัฐบาลที่มาจากประชาธิปไตยกลับคืนมา ส่วนความร่วมมือทางทหารนั้นด้วยข้อจำกัดของไทยจึงทำให้ยากต่อการสนับสนุนของสหรัฐแต่ก็จะพยายามพิจารณาเป็นรายกรณีไปเช่นการฝึกร่วมคอบบ้าโกจะเน้นให้การช่วยเหลือด้านเชิงมนุษยธรรมเป็นต้น นอกจากนี้ยังมีความร่วมมืออีกหลายมิติที่ไทยสหรัฐจะทำได้ แต่สหรัฐนั้นก็อยากฟื้นฟูความสัมพันธ์ทวิภาคีให้กลับคืนมาเป็นดังเดิม แม้ว่าการหารือจะเพิ่งเกิดขึ้นนะครับแต่ฟังดูแล้วก็เหมือนกับการรีเพย์เทปกลับครับย้อนกลับไปกันมาเรื่องเดิมๆนะครับ
ครับและช่วงนี้ติดตามประเด็นข่าวอื่นๆที่เกิดขึ้นวันนี้ครับ
ที่ประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติมีมติอนุมัติพระราชกำหนดการประมงด้วยคะแนน 172 เสียงเพื่อการแก้ไขการประมงผิดกฎหมายหลังจากไทยได้รับใบเหลืองจากสหภาพยุโรปให้ไทยอยู่ในกลุ่มที่อาจจะไม่ให้ความร่วมมือในการป้องกันและขจัดการทำประมงผิดกฎหมายขาดรายงานและไร้การควบคุมซึ่งพลเอกฉัตรชัยสาริกัญญะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะชี้แจงทำความเข้าใจกับเจ้าของกิจการประมงในวันที่ 21 ธันวาคมนี้ กระแสข่าวลือในโซเชียลมีเดียตั้งแต่เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาว่าปอทฤษฎีสหวงศ์ซึ่งอยู่ในอาการโคม่าจากโรคไข้เลือดออกมานานกว่า 1 เดือนเสียชีวิตแล้วนั้นวันนี้รองศาสตราจารย์นายแพทย์สุรศักดิ์ลีลาอุดมลิปิผู้อำนวยการโรงพยาบาลรามาธิบดีออกมายืนยันว่าปอยังมีชีวิตอยู่ คณะกรรมการตรวจสอบโครงการอุทยานราชภัฏของกระทรวงกลาโหมจะส่งผลการตรวจสอบให้พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในสัปดาห์หน้าแต่หากยังไม่จบจะมีปปช.และสตง.ที่นายกรัฐมนตรีสั่งการให้ตรวจสอบอยู่อีกชั้นหนึ่ง
การมาเยือนของผู้นำประเทศโดยเฉพาะประเทศที่เป็นเพื่อนบ้านของไทยอาจจะเป็นเรื่องปกตินะครับแต่บังเอิญคนที่จะมาเยือนประเทศไทยวันพรุ่งนี้คือฮุนเซนผู้นำของกัมพูชามันก็เลยเป็นการเยือนที่จะถูกจับตามองมากเป็นพิเศษ ติดตามได้ในช่วงหน้าครับ